สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับต๋องฟอร์ดปทุม วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเจ้า Next Gen Ford Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับ กระบะ 4 ประตูคันนี้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 964,000 บาท ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาของเขาอยู่ที่ 929,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมเลยครับว่าคันนี้ผมมีแต่งอะไรลูกค้าบ้าง พร้อมโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ที่ผมมีให้ลูกค้านะครับ ผมจะพามาชมตั้งแต่ตัวกระจังหน้าเลยนะครับ ปกติแล้วกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นตัวโลโก้ Ford นะครับ แล้วก็คาดด้วยสีเทานะครับ ตัวนี้ผมได้เปลี่ยนเป็นกระจังหน้า Raptor นะครับ FORD ทรงนี้เลยนะครับ มาพร้อมรังผึ้งขนาดใหญ่แบบนี้เลย พร้อมไฟสิวนะครับ 3 ดวงสีส้มนะครับ ในส่วนของไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าเดิมนะครับ ซึ่งเป็นไฟหน้า LED อยู่แล้วไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่ม แล้วก็มีมาพร้อมไฟนะครับ Daylight นะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอก LED มาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมสีดำ Piano Black นะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้แยกอีกทีนะครับ เป็นไฟ LED นะครับผมไม่ใช่หลอดไส้เหมือนรุ่น XLT นะครับ หรือว่ารุ่น XL Plus นะครับ ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเลี้ยวนะครับ ไฟตัวนี้จะติดตามองศาเลี้ยวนะครับ ไม่ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาจะติดนะครับ ส่องสว่างด้านข้างให้เราด้วยนะครับ ป้องกันมุมอับนะครับ มุมที่เรามองไม่เห็นตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผมในส่วนชายด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีเทานะครับ มาจากโรงงานแบบนี้เลย หูลากนะครับ มีให้ 2 จุดเนี่ยตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ หูลากก็มาจากโรงงาน ในส่วนของฟิล์มนะครับ ลูกค้าท่านนี้ได้เลือกฟิล์มนะครับ ด้านหน้า 40% รอบคัน 60% นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ติดเพิ่มเติมให้ลูกค้าไปเลย เพิ่มเติมก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับ คิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ก็คือจากศูนย์ของเราเลยนะครับ โลโก้ของเขานะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมคำว่านะครับเทอร์โบนะครับ ซึ่งตัวนี้เครื่องยนต์ของเขาจะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้แรงมากๆเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อก็เป็นล้อขอบ 18 นิ้วเลยนะครับ ปีนี้ให้เป็นล้อ 18 นิ้วเลยในรุ่นของสปอร์ตนะครับซีรีส์ยางก็ 255 นะครับทับ65 R18 เป็นล้อแม็กแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นหน้านะครับดิสเบรกหลังดำนะครับ ถ้าเป็น Wildtrak นะครับ ขึ้นไปก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อ ในเรื่องของปีกนกนะครับ ตัวนี้ก็ได้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นแบบใหม่เลย ปีกนกช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนจากรุ่นเดิมเลยนะครับ ชายบันไดนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็เปลี่ยนบันไดแบบใหม่นะครับ เป็นแบบกันลื่นแบบนี้เลย แต่จะไม่มีตัวสีเทาเหมือนรุ่น Wildtrak นะครับ Wildtrak ตัวนี้ก็จะมีตัวสีเทาเพิ่มความสปอร์ตเข้ามา รุ่นสปอร์ตจะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ กุญแจนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ เป็นแบบ keyless นะครับ เวลาเปิดเราสามารถเปิดตัวนี้นะครับ เวลาล็อกก็คือสามารถตัวนี้เลย กุญแจก็อยู่ในระยะของเรานะครับ แล้วก็รถยนต์ฟอร์ดเราทุกรุ่นตัวนี้จะมีระบบ Ford Pass นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มเติมนะครับจากกุญแจนะครับ สามารถเปิดปิดที่ โทรศัพท์เราได้เลยนะครับ ลูกค้าโหลด Ford Pass มานะครับ สามารถควบคุมดูว่า น้ำมันเครื่องตัวนี้คุณภาพกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปิดปิดนะครับ ในช่วงเวลาบางทีเราจอดตากแดดไว้นะครับ บางทีรถร้อนอะไรร้อนอย่างเงี้ยเราสามารถกดสตาร์ทให้แอร์เขาทำงานได้เลยนะครับ เดี๋ยว พามาชมด้านในคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชมแต่ด้านข้างเลย ด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นบุนุ่มนะครับ มาพร้อมด้ายแบบนี้เลย นะครับ เปิดถังน้ำมันนะครับ ด้านข้างตัวนี้ กระจกนะครับ สามารถเปิดปิดนะครับ หรือพับกระจกตรงนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างนะครับ กระจกเรานะครับ เวลาเราล็อกรถนะครับ ทุกครั้งกระจกเขาจะมีพับออโต้ให้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับ ก็คือเป็นตัวนะครับ Engine Start Stop นะครับ เป็น Push Start แบบนี้แล้วนะครับ เราไม่ต้องใช้กุญแจเสียบแล้วนะครับ ในรุ่นของ Sport นะครับ เปิดปิดไฟก็อยู่ด้านนี้นะครับ เพิ่มลดแสงหน้าจอก็อยู่ตรงนี้ พวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็เป็นตัวพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือเราก็จะเป็นตัว control cruise control ของเรานะครับ ฝั่งด้านขวาก็จะเป็น control ตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอของหน้าจอหลังพวงมาลัย ตัวนี้ก็หน้าจอเขาก็จะอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ หน้าจอกลางนะครับ หน้าจอหลักอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ตัวนี้ก็สามารถนะครับ เปิดปิดแอร์นะครับ แยกแอร์ซ้ายอิสระได้นะครับ มี wireless charger นะครับ สามารถเชื่อมต่อ ชาร์จโทรศัพท์ตัวนี้ได้ แล้วก็มี สามารถเชื่อมต่อ Android นะครับ Auto นะครับ เกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ 6 speed นะครับ แล้วก็มาพร้อมเกียร์ manual นะครับ เราสามารถเล่น manual ได้เลย อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะมีตัวฟังก์ชันนะครับ เราสามารถ เลือกโหมดการขับขี่ตัวนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดนะครับ โหมดลื่นนะครับ โหมด ทราย โหมดลากจูงตัวนี้เราสามารถเพิ่มได้นะครับ ว่าเราจะขับขี่ตัวไหนได้นะครับ เบรกมือของเขายังเป็นเบรกมือแบบเดิมนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วอีกอย่างเลยครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับ รูปแบบดีไซน์แบบนี้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับในรุ่นสปอร์ตนะครับเขาก็จะเป็นตัวปั๊มมาจากโรงงานนะครับ เป็นเบาะหนังปั๊ม แบบโรงงานแบบนี้เลย แต่ในส่วนเบาะตัวนี้ยังเป็น manual อยู่นะครับ จะไม่ใช่เบาะไฟฟ้า8ทิศทางเหมือนรุ่น Wildtrak นะครับผม แล้วก็กระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกตัดแสง มาพร้อม USB นะครับตัวนี้เราไม่ต้องไปวายสายนะครับในเรื่องของกล้องหน้านะครับตัวนี้สะดวกสบายมากเลย เน้นย้ำนะครับ Ford ทุกรุ่นตอนนี้นะครับ Next Gen Ford นะครับก็คือสามารถ เชื่อมต่อ Ford Plus ได้ทุกรุ่นนะครับสะดวกสบายมากๆเลยเราสามารถตรวจสอบได้เลยว่ารถเราตอนนี้อยู่ตรงไหนหรือว่าศูนย์บริการที่อยู่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็เขาจะแจ้งเราด้วยในเรื่องของ รถเข้าระยะเมื่อไหร่นะครับตัวนี้ดีมากๆแล้วก็อีกอย่างก็คือจะมีแอร์หลังมาด้วยนะครับพร้อม ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ เป็นไงบ้างครับแอร์หลังปีนี้ ถือว่ามาให้ ครบครันมาให้เต็มมากๆนะครับ รุ่นสปอร์ต โช้คนะครับโช้คหลังก็จะเป็นตัว monotube นะครับ อย่างคลิปก่อนๆที่ผมแจ้งก็คือตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นไปจะเป็นโช้ค monotube โช้คของเขาก็จะออกมานอกเชสซี นอกแหนบแบบนี้เลยนะครับเพิ่มสมรรถนะนะครับในการบรรทุกนะครับหรือว่าทางเลียดตัวนี้จะให้อารมณ์แบบ เหมือนรถเก๋งเลยนะครับ ก็คือจะนุ่มนวลมาก จุดเด่นของเขาเลยนะครับก็คือตัวบันไดด้านข้างตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับสะดวกสบายมากนะครับบางทีเรา ขึ้นเหยียบอย่างนี้ครับบางทีเราจะขึ้นเหยียบหยิบของนี้ครับเราไม่ต้องก้มมือครับสามารถขึ้นเหยียบได้เลยครับ สามารถหยิบของตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ถือว่าดีมากๆนะครับในส่วนของไฟท้ายของเขานะครับไฟท้ายของเขาก็จะเป็น LED แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟถอยเป็นหลอดไส้ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวโลโก้มาเลยว่าเป็นรุ่นสปอร์ต ไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ย้ายจากตัวกระจกด้านหลังนะครับมาอยู่ที่ตรงนี้ครับบางทีนะครับรถมาข้างๆมอเตอร์ไซค์มาข้างๆตัวนี้ก็สามารถมองเห็นได้ชัดขึ้นมือจับนะครับแบบใหม่นะครับแล้วก็มีตัวครอบฝากระบะท้ายให้หมดเลย ในส่วนของกล้องนะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับมาเป็นกล้องโลโก้ฝังมาจากโรงงานแบบนี้เลย ฝาท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับเป็นฝาท้ายแบบ Easy Slick นะครับผม แบบนี้นะครับจริงๆแล้วฝาท้ายกระบะท้ายของเขาก็คือน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็จะมีกลไกหรือว่าตัว Easy Slick ตัวนี้เข้ามาช่วยผ่อนแรงนะครับสังเกตดูผมจับ เบาๆเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าดีมากเลย ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มโลโก้คำว่า Ranger มาจากโรงงานนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็เป็นแบบสติกเกอร์นะครับผม กันชนท้ายก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับดีไซน์ใหม่ มีไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะครับไฟส่องสว่างก็เป็นไฟ LED นะฮะสังเกตไฟก็เป็นไฟ LED แบบนี้เลย เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าสปอร์ตคันนี้นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งนะครับ เกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ 964,000 บาท เกียร์ธรรมดานะครับ ราคา 924,000 บาทนะครับ จะมี 5 สีด้วยกันนะครับ อย่างที่แจ้งต้นมีสีขาว สีดำ สีเทาดำนะครับ สีแบบนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินแล้วก็สีส้ม สีส้มแบบพิเศษตัวนี้จะเพิ่มนะครับ 10,000 บาทนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0847138838 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะนำรุ่นไหนมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ ก่อนจากกันเน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ